โอกาสหรือหลุมพราง สวัสดีครับพ้อกับผมนะครับ ช่องของเคนตะแชนแนลนะครับผม การเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน และการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่นี่มันสิเป็นโอกาสหรือว่าหลุมพรางนะครับ มันขึ้นอยู่กับที่เรามอง ต้องบอกว่าจั่งซั้นนะครับผม บางคนก็มองว่ามันเป็นโอกาส บางคนก็มองว่ามันเป็นหลุมพราง เป็นหยังคือว่าคิดจั่งซั้นนะครับผม สิ่งแรกเลยนะครับ มาเบิ่งเรื่องของโอกาส โอกาสที่สิได้รับจากการเฮ็ดโคกหนองนา จากการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน และการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ โอกาสในการสร้างแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของนะครับ มีอาหารที่ยั่งยืนในการดำรงชีวิตได้ในระยะยาว ต้องบอกว่าในระยะยาวนะครับ แต่ก่อนที่คุณจะมีแหล่งอาหารเป็นของตัวเองนี่ ต้องแลกมาด้วยความยากลำบาก และความเหน็ดเหนื่อย ต้องบอกว่าจั่งซั้นนะครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ บ่มีหยังได้มาง่ายๆนะครับ การเติบโตและความสะดวกสบายนี่มันไม่อาจจะอยู่ร่วมกันได้ หาว่าจั่งซั้นนะครับ ในการเฮ็ดโคกหนองนา ในการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน และการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ โอกาสในการ ถ้าเรามีโอกาสในการที่จะสร้างแหล่งอาหารเป็นของตัวเอง และเรามีโอกาสที่จะสำเร็จ เพราะเราทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ เฮามีวินัยเฮ็ดอย่างสม่ำเสมอในการสร้างแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของ การเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน การเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ ต้องอาศัยวินัยนะครับ วินัยในการทำอย่างสม่ำเสมอ ทำแบบซ้ำๆนะครับ ในทุกๆวันนะครับ จนไปฮอดถึงว่า 1 ถึง 3 ปีนะครับ 1 ถึง 3 ปีนี่ มันสิสามารถบรรลุนะครับ บรรลุไอ้ความเหนื่อยยาก ต้องบอกว่าจั่งซั้นนะครับ บรรลุความเหนื่อยยากได้นะครับ เพราะว่ามันทุกอย่างมันสิค่อยๆเริ่มดีขึ้น ถ้าเฮาเฮ็ดอย่างมีวินัยนะครับ ในการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน ในการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่และโคกหนองนา ตัวที่ชี้บ่งได้ดีที่สุดนะครับ ในการเฮ็ดโคกหนองนา ในการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน ในการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ ก็คือมาว่ามันเป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีอยู่มีกินตลอดไป ถ้าเฮาเฮ็ดสำเร็จแล้วภายใน 3 ถึง 5 ปีนี่นะครับ ถามว่าเหน็ดเหนื่อยไหมนะครับ ต้องตอบเลยว่าเหนื่อยนะครับ เหนื่อยนะครับ สำหรับการเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน และเกษตรทฤษฎีใหม่ ดังนั้นความเหนื่อย ความเหน็ดเหนื่อยนี้นะครับ มันก็ต้องแลกมาเหมือนกันกับทำอย่างอื่นๆนะครับ แต่อย่าลืมว่าถ้าเราทำสำเร็จแล้วมันจะเป็นของเราโดยแบบมั่นคง มันบ่แม่นของคนอื่น มันบ่คือเฮาไปเป็นพนักงาน เฮาไปเป็นลูกจ้างนะครับ ต่อให้เราทำงานดีแค่ไหน เก่งแค่ไหนนะครับ มันก็ไม่ใช่ของเราอยู่ดี คือเฮาเฮ็ดงานเพื่อแลกเงินมาน่ะแหมครับ ในการเป็นอย่างอื่นก็อย่างนะ ที่ไม่ใช่การทำโคกหนองนา การทำเกษตรผสมผสาน และการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ดังนั้นถ้าเราตั้งใจนะครับ ตั้งใจจริงในการเฮ็ดว่าเป็นแหล่งอาหารของเฮา มันก็สิประสบผลสำเร็จได้ ในการเฮ็ดโคกหนองนา ในการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน และเกษตรทฤษฎีใหม่ ส่วนใครที่มองว่ามันเป็นหลุมพราง หลุมพรางที่บอกว่ามันเป็นหลุมพรางนี่ มันเป็นความคิดของคนที่หนึ่ง เขาอาจจะไม่ชอบในมุมของเคนตะ อาจจะไม่ชอบการทำโคกหนองนา การทำเกษตรผสมผสาน และการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ สองนะครับผม เกิดจากการที่เราไม่ได้ลงมือทำนะ พอเราบ่ได้ลงมือเฮ็ด เฮามองว่ามันเหน็ดเหนื่อย มันไม่คุ้มเนาะ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นหลุมพรางในการฉุดรั้ง ที่บ่ให้เฮาเฮ็ดโคกหนองนา บ่ให้เฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ และอันดับ 3 คือการสร้างรายได้ นี่แหละครับ มันเป็นหลุมพราง หลุมพรางในการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ และก็การทำโคกหนองนา หลุมพรางข้อนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ สิใหญ่กว่าหลุมพรางสองข้อที่เคนตาเว้ามา การคิดว่ามันเป็นสร้างรายได้ได้แบบมโหฬารนะครับ และทันทีทันใดนี่มันเป็นไปบ่ได้ในการเฮ็ดโคกหนองนา ในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ ดังนั้นสิสังเกตเห็นว่าคนที่เขาทำโคกหนองนากับคนที่ทำเกษตรผสมผสานและการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ จะมีคนที่ตกหลุมพรางก็เยอะนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่ง เนื่องจากว่าเฮ็ดบ่ต่อเนื่องก็แม่นนะครับ ถ้าทำไม่ต่อเนื่องแล้วรับรองนะครับ ผลที่ได้ก็จะไม่สำเร็จ อันนี้ก็เป็นหลุมพรางที่ฝังกลบเจ้าของคือกัน เพราะว่าได้ลงทุนลงแรงไปแล้ว แต่ว่าเฮ็ดขาดวรรคขาดตอนนะครับ ทำให้ไม่ประสบผลสำเร็จในการที่เราลงมือทำนะครับ บ่ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังก็ซ่างนะครับ ถ้าเราไม่ทำต่อเนื่องนะครับ เฮ็ดหยังบ่ต่อเนื่อง การเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่ มันบ่สามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้นะครับ เพราะว่าการเฮ็ดโคกหนองนา เฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ มันต้องอาศัยความต่อเนื่อง การมีวินัยที่ทำแบบซ้ำ ซ้ำ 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 ซ้ำตลอดเวลาเนาะ ต้องว่าจั่งซั้น หลังจากนั้นนะครับ การที่เฮาสิขึ้นจากหลุมพรางนี้ได้ เคนตะก็มีคำแนะนำมาฝากสำหรับคนใดที่ตกหลุมพรางแล้วขึ้นบ่ได้นะครับ คุณก็คือเราจะต้องทำแบบกลับมาทำแบบซ้ำๆนะครับ รื้อมาใหม่ เว้าง่ายๆสำหรับคนไหนที่ทำแล้วแต่ทำไม่ต่อเนื่องนะครับ หยุดไป คิดที่จะทำต่ออีกนี่ ต้องรื้อมาใหม่นะครับ รื้อระบบมาใหม่ มาบริหารจัดการพื้นที่ของเจ้าของใหม่นะครับ แล้วก็ทำเป็นกิจวัตรประจำวัน คือกิจวัตรประจำวันก็คือทำแบบซ้ำๆนั่นแหละนะครับผม ทำทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้สิเป็นตัวฉุดขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมา เป็นตัวดึง อย่าว่าตัวฉุดนะครับ ตัวดึงขึ้นมาจากหลุมพรางได้ หลุมพรางของการเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ และสามารถเฮ็ดให้เฮานี่เบิ่งว่าเฮาเจริญเติบโตไปได้เรื่อยๆบ่นะครับ เพราะว่าเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นนะครับผม ถ้ามันเจริญเติบโตนี่เราจะรู้เลยนะครับ พอเฮาหันหลังไป พอเฮาปลูก มันจะเจริญเติบโตขึ้นมาตามหลังเฮา ต้นหมอกต้นไม้นะครับ มันจะงามนะครับ เฮ็ดไปปีหนึ่งก็ต้นไม้มันก็ใหญ่ ปีสองก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ปีสามก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่แหละครับ คือตัวที่สิเฮ็ดให้เฮาสามารถหลุดพ้นจากหลุมพรางที่ว่าได้ แล้วก็สอง ก็ต้องคิดว่านะครับ เฮาต้องสร้างเป็นแหล่งอาหารก่อน อย่าคิดว่ามันเป็นรายได้นะครับ ให้คิดว่าการที่เราไม่ได้ซื้อกินนี่มันเป็นรายได้แล้วนะครับ เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง นั่นแหละครับ คือตัวบ่งชี้ว่า โคกหนองนามันสิเป็นโอกาส หรือว่ามันสิเป็นหลุมพราง แต่เคนตามองว่าระหว่างโอกาสและหลุมพรางของโคกหนองนา ของเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ คำว่าเป็นโอกาสน่าจะมีเยอะกว่าคำว่าเป็นหลุมพราง เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดสำเร็จแล้วมันสิเป็นของเจ้าของตลอดไปนะครับ เป็นของตัวเองที่ยั่งยืนตลอดไปในการสร้างแหล่งอาหารของเจ้าของ ดังนั้นเฮาก็บ่ต้องไปพึ่งพาปัจจัยภายนอกในเรื่องของอาหารมากนักนะครับ ตัวนี้แหละครับคือตัวสำคัญในการเฮ็ดโคกหนองนา ในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ โอกาสนี้นี่บางคนนี่เขาอาจ คนที่เขาบ่เฮ็ดนี่เขาสิมองเห็นในภายภาคหน้า ตอนนี้อาจมองบ่เห็นเพราะว่าเฮากำลังเฮ็ดอยู่ เรากำลังทำอยู่เรากำลังสร้างอยู่ แต่เมื่ออีกประมาณ5ปีข้างหน้า ระหว่างคนที่ทำกับคนที่ไม่ทำนี่ข้อแตกต่างมันจะเห็นชัดเลยนะครับ เท่าที่เคนตาเห็นมานี่ข้อแตกต่างเห็นชัดเจน อย่างพื้นที่ของเคนตานี่เคนตาเฮ็ดนี่ตั้งแต่9ปีแล้วนี่กับคนที่เขา ยังทันได้เริ่มเฮ็ด9ปีอะของเขามองไปกันยังคือเก่ายังบ่มีต้นหมอกต้นไม้ของกินได้นะครับ แต่ของเรานี่เจริญเติบโตหมดแล้วเริ่มออกดอกออกผล เริ่มเก็บกินเก็บใช้เริ่มผ่อนแรงว่าง่ายๆบ่เมื่อยคือเก่าแล้วนะครับผมนี่แหละคือโอกาสที่บางคนมองไม่เห็นจากโคกหนองนาจากการทำเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ โอกาสตัวนี้สิเป็นตัวชี้วัดว่า ถ้าเฮาพลาดโอกาสนี้ไปแล้วเราอาจจะไม่สามารถ ที่จะทำมันได้นะครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เริ่มต้นนี่เราก็ยังจะไม่สามารถทำมันได้อยู่ดี ดังนั้นนะครับการที่เฮาสิบ่พลาดโอกาสหรือรถไฟขบวนนี้นะครับต้องบอกว่าจังซั่น รถไฟขบวนนี้พลาดแล้วพลาดเลยเพราะว่ามันต้องใส่ระยะเวลาในการสร้าง มันไม่เหมือนทำวันนี้แล้วได้เลยพรุ่งนี้ไม่ใช่นะครับ มันต้องอาศัยระยะเวลาต่อให้คุณจะมีเงินทุนหรือว่า อะไรขนาดไหนก็ตามนะครับมีเงินทุนมากขนาดไหนก็ตามเพราะว่าต้นไม้มันต้องใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโต ดังนั้นโอกาสมันจะขึ้นอยู่กับคนที่มองเห็นเสมอ นะครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เคนตาอยากบอกนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับที่กำลังเฮ็ดโคกหนองนาเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่อยู่นะครับ มองการเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นโอกาสนะครับโอกาสที่เราจะสร้างแหล่งอาหารเป็นของตัวเองนะครับโอกาสที่เฮาสิ บ่อาศัยปัจจัยภายนอกทางด้านอาหาร เป็นหลักนะครับผม เฮาอาศัยปัจจัยภายในของเฮาเอง เพราะว่าตัวนี้สิเป็นตัวกำหนดว่า อนาคตเฮาสิมีอยู่มีกินแน่นอนนะครับสำหรับการเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับผม